เองตาฝาดว่ะแต่เห็นเลี้ยวจริงเหรออืม
ถ้าตรงมันต้องแบบ ยาวไปเลยไหม อันนี้เลี้ยวหักมุมแบบ แมปไปเลย
อืม
แต่ยังขาดไฟสูงมาจากไหน <laughs> ชาเจอ หักหลุดความไหวนะ เติมแกขึ้นทางแฉไปถ่ายขึ้นเราเยอะได้ติด
หวานวนหลายรอบแล้วไอ้หวานเนี่ย
หลายถนนเดิมๆไงเดิมๆนี่ มันมีติ๊กเกอร์นี่
ตำรวจเลยนะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคดีความคืบหน้าของพ่อมีความพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ อ่า ความคืบหน้ามีความพอใจครับก็คดี
พอพอใจเนาะ อืม
ก็ไป ก็ ก็ อ่า พอใจพอสมควร
อ่าได้รับการยืนยันจากทางผู้กำกับเนาะ
ใช่ครับ ทางผู้กำกับโดยตรง
ว่าคดีก็คือตอนนี้ก็คือหนึ่งมีบุคคลคนคนที่ไปเนี่ยเขาเป็นใครครับคนที่ได้ไปตามหนี้พ่อ
อ่าผู้ต้อง ผู้ต้องสงสัยที่เป็นหนี้นอกระบบ
อ่าเป็นเป็นเจ้าหนี้นอกระบบใช่ไหมเป็นยืมยืมเยอะไหมครับ
ครับ ครับ อ่า ที่ทราบมาก็ประมาณแปดพัน
อ่า แปดพันเนาะแล้วเขาจ่ายคืนยังไงพ่อจ่ายคืนยังไงครับ
ครับ อ่า ตอนนี้ผมไม่ทราบว่าจะจ่ายคืนยังไง
อ๋อพ่อไม่ได้เล่าให้ฟังเลยเนาะ
ครับ ยัง
เขาเคยมาทวงที่ร้านไหมครับ
ยังไม่เคย
ไม่เคยเนาะ
ยังไม่เคย
แต่รู้จักกันไหมครับเห็นว่ารู้จักกันกับกับปานด้วย
เคยรู้จักตอน อ่า นานประมาณ แปด ปีที่แล้ว
อ๋อเคยเขามาอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ตอนนั้น ครับ
อ๋อเป็นคนต่างถิ่นใช่ไหมครับ
ที่ว่าเป็นคนต่างถิ่นครับผม
อ๋อ เชื่อว่าที่พ่อเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะทะเลาะกัน
อืม ผมยังไม่ทราบเหตุจูงใจ แต่ว่า ไทม์ไลน์มันเป็น
อืม
ไทม์ไลน์เดียวกันกับช่วงเวลาเกิดเหตุ
อ๋อช่วงเวลาเกิดเหตุ
ครับ
แล้วในส่วนของเส้นทางอะไรพวกนี้ก็เชื่อมโยงกันใช่ไหมครับเวลาโทรศัพท์เบอร์เห็นว่าเบอร์สุดท้ายก็เป็นคนนี้
ครับมันเป็นเวลา ครับ ครับ
เพราะว่าเห็นบอกทางผู้กำกับบอกว่าตอนนี้กำลังจะแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นในเรื่องของการทวงหนี้ก่อน
ครับ
ครับส่วนหลักฐานอื่นๆก็เดี๋ยวจะเตรียมการต่อไปแล้วก็ตอนนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุนี้เรายังยืนยันว่าไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ผมยัง ยัง มัน มันยัง หลักฐานยังไม่ชี้ชัดว่าเป็นอุบัติเหตุ ผมก็ยังไม่เชื่อ
แต่ความคิดของเราน้ำหนักนี่คือยังไงก็คิดว่าถูกทำร้ายใช่ไหม
ครับ ยัง ยังเชื่อใจว่ายังถูกทำร้ายอยู่
อ๋อ มีฝากอะไรไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภาคสี่ครับ
ครับ อ่า ยังไงผมก็ขอความยุติธรรม กับ กับ อ่า ครอบครัวและก็ตัวผมด้วย
อืม ครับผมอืมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ